ความวัวยังไม่หาย ความควายก็เข้ามาแทรกค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปานะคะ วันนี้ มาส่งสามีที่โรงพยาบาล เพื่อจะผ่าตัดหัวเข่าค่ะ เพราะว่าหัวเข่าเขาข้างข้างขวาไม่ดี ก็เลยต้องต้องผ่าตัดนะคะ ทุกคนค่ะ หมอก็เลยบอกว่า พี่ต้องรอ สี่ถึงหก ชั่วโมง ที่จะผ่าตัดเสร็จ แต่พี่ก็ไม่สามารถรอได้ เพราะว่าต้องไปอ่านหาอาหารกลางวันให้คุณย่า คลิปที่พี่ทำนี้ก็ประมาณอ่ะตอนนี้ สิบเอ็ดโมงนะคะ วันจันทร์ ฝั่งอเมริกา แต่เมืองไทยเราก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะ ทุกคนจะเข้าวันที่สองแล้วนะคะ ส่วนแล้วก็พี่รอไม่ได้ไปหาอาหารให้คุณย่าทาน แล้วก็จะไปดูบ้านด้วยค่ะ เพราะว่าบ้านพี่อยู่ๆก็ทรุดทรุดข้างหนึ่งค่ะ ดินมันเป็นหลุมลงไปตรงโค้ง ปีที่แล้วพี่เคยเอาทรายมาเทแล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้มันก็เป็นหลุมลงไปอีก เมื่อคืนพี่ก็ลองเอา หินกรวดลงไปเทไว้บ้างเป็นบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาประมาณไหน ก็ไหนๆก็รอแล้วพี่ป๋าก็เลยตัดสินใจว่าไปหาอาหารให้ย่ากินแล้วไปเทหินเพิ่มตรงนั้นก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็รอให้หมอโทรหานะคะ ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเขาถึงจะโทรตามนะคะ ทุกคนค่ะ ไปจะไปดูว่าบ้านพี่เป็นยังไงมั่งค่ะ
มาดูบ้านพี่ค่ะ ตรงโค้งตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะว่ามันบุบลงไปลึกพอสมควรตรงโค้งบ้านเนี่ยค่ะ ตรงระหว่างท่อน้ำคืออันรางน้ำนะคะ จะประมาณนี้ ปีที่แล้วพี่เททรายลงไปหลายกระสอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนจะไปโรงพยาบาลสามีก็กังวลใจ เขาก็พยายามจะมาช่วย ผลสุดท้ายก็ไม่พ้น ฝีมือพี่หรอกค่ะ แกก็พยายามแล้วล่ะค่ะ ได้แค่นี้ พี่ก็เลยต้องซื้อหินที่เป็นกรวดๆนะคะ ที่เขาผสมมาแล้ว มาลองเทดูค่ะ ครั้งนี้เราก็ เฉพาะหน้าไปก่อนเนาะ เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ก็ลองลองทุกวิถีทางก่อน เราจ้างเขามันก็แพงมากนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ก็ไหนจะเรื่องสุขภาพ แล้วก็เรื่องบ้านอะไรหลายอย่างก็ทำไปพร้อมๆกันค่ะ ทุกคน พี่ก็ลองเทดูก่อนว่ามันจะออกมาประมาณไหน ถ้ามันมันได้เราก็ถือว่าดี แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้น เราก็ต้องให้คนที่ผู้รู้เกี่ยวกับดินหรือเกี่ยวกับ มาถมตรงนี้มาช่วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ลองเทดู ก็คงต้องมามาดูกันต่อหลังจากนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ทุกคนก็พยายามจะใส่ แล้วก็มารอดูตอนฝนตกแล้วมันจะยุบลงไปไหมค่ะ
มาดูต่อเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือมันจะเป็นรางน้ำนะคะ นะคะ ทุกคนค่ะ ลงมาอย่างนี้นะคะ พี่ก็ไม่รู้ไม่ได้รู้หรอกนะว่ามันเกี่ยวกับอะไร ตรงนี้เห็นไหมทุกคนดินดินมันจะซุดซุดลงไปตรงนี้ค่ะซุดแล้วตรงนี้มันก็ลงไปเยอะมากอันนี้คือพี่เท เทหินที่พี่เทเมื่อวานนะคะ เนี่ยค่ะก็เทลงไปมันก็ซุดลงไปถึงนี่เลยนะคะซุดลงไป ลึกมากตอนนี้พี่เทหินลงไป ลองดูก่อนตรงนี้ก็ซุดนะคะตรงนี้ก็รู้สึกดินหลวมๆเนี่ยค่ะที่พี่เทไปเมื่อวานมันก็มีความซุดลงไปเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้แค่ไหนก็มาลองดูกันนะคะ พี่ก็จะมาเทที่เหลือให้หมดเลยนะคะทุกคน มันก็ทรุดลงไปไกลพอสมควร เราไม่รู้หรอกว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ แต่ก็อยากจะลอง มามาทำดูเผื่อมันจะช่วยได้ ก็การจ้างเขามันก็แพงเนาะ ก็ทำในเบื้องต้นไปก่อนหวังว่ามันจะ อ่า คอยดูว่ามันจะ ใช้ได้แค่ไหน เนี่ยค่ะ มันก็ตั้งแต่โค้งข้างหลังนี้เลยนะคะตรงนี้ ต้องมาเทเพิ่มพอสมควร พี่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละเนาะ เนี่ย ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็หวังว่ามันจะช่วยพี่ได้บ้าง เทเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าอะโวคาโดพี่ร่วงเยอะมากเลยค่ะปีนี้ร่วงจนจนตกใจนะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะเห็นไหมคะร่วงสามีพี่เก็บเมื่อวานนี้เขาก็เก็บเขาก็หวังว่า มันจะแก่ได้ได้กินแล้วนะคะ เขาก็หวังว่ามันจะแก่ได้กินแล้วเขาก็เลยเก็บไปไว้ข้างในบ้านหลายลูกแต่ตอนนี้ก็ร่วงอีกแล้วค่ะ ปีนี้ก็ไม่หวังหรอกค่ะเนี่ยลูกเล็กๆอย่างเงี้ยร่วงหมดเลยค่ะ ก็ไม่หวังผลไม้ปีนี้ไม่ดีเลยจ้ะ <laughs> เนี่ยค่ะวันนี้พี่ปาก็ อัปเดตเรื่องสามีไปหาหมอแล้วก็บ้านที่มันมันมีปัญหาทรุดตรงมุมนั้นที่ทุกคนมองเห็นนั่นนะคะ ก็ตอนนี้ก็รอฟังข่าวจากสามีอย่างเดียวว่า คุณหมอหรือคนทางโรงพยาบาลเขาจะโทรมาบอกพี่เองว่าเป็นอะไรพอเราไปถึงโรงพยาบาลนะคะทุกคนทางทางโรงพยาบาลเขาก็ ถามว่า เราอ่ะ คุณสามีพี่นะเขาได้ทำ advance หมายความว่าถ้าเกิดบังเอิญเขาเป็นอะไรไปเสียชีวิตน่ะอ่าน plan อะไรไว้บ้างสามีพี่เขาก็น่าเสียนะคะทุกคนค่ะแต่เขาก็หันมามองพี่พี่ก็จับมือเขาไว้พี่เลยบอกว่าเราไม่ได้ plan อะไรเพราะเรามั่นใจว่าสามีเราไม่เป็นอะไรเราก็เลยว่าอย่างนี้พี่ก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องกังวลถ้ามันเป็นจริงๆอ่าฉันก็อยู่ตรงนี้สามีพี่เขาก็เลยเขียนลงไปในนั้นว่า ไม่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็
ติดต่อเมียฉันได้คนเดียวนะคะ หมอเขาก็ถามว่าเธอจะอยู่นี่ตลอดเวลาไหมภายใน สี่ถึงหก ชั่วโมง ถ้าเกิดว่าพี่อยู่เขาก็จะให้ band ให้ให้ wristband มานะใส่แขนเพราะว่าเขาจะเรียกพี่เข้าไปในห้องผ่าตัดหรือห้องห้องฉุกเฉินได้ตลอดเวลานะคะ สามีก็เลยบอกว่าอ่าไม่ต้องรอเพราะว่าอ่าให้หมอโทรตามดีกว่าเพราะโรงพยาบาลมันอยู่จะห่างจากบ้านแค่สิบนาที เพราะว่าถ้าพี่อยู่ที่นู่นแม่อยู่นี่ก็กังวลใจพี่เลยต้องกลับมามาดูแลแม่นะคะทุกคนค่ะตอนนี้พี่ก็ต้องถือโทรศัพท์ไว้กับมือตลอดเผื่อหมอติดต่อมาค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตอ่าเรื่องบ้านเอ่ยเรื่องสามีพี่เอ่ยให้ฟังเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะคะคนที่เข้ามาใหม่ๆกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่ปาต่อต่อไปนะคะทุกคนค่ะพี่ปาก็ไปแล้วคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะไปแล้วค่ะ